เมื่อฝูงซอมบี้เข้าทำลายล้างเมืองควีนเบกประเทศแคนาดา ผู้รอดชีวิตจำนวนหนึ่งต้องร่วมมือกันเพื่อหาทางรอดจากการติดเชื้อที่ไม่อาจควบคุมได้ เรื่องราวของ Ravenous เมืองสยองคนเขมือบที่ฉายในปี สองพันสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ Ravenous ก็เป็น original จาก Netflix หนังซอมบี้สัญชาติแคนาดาภาษาฝรั่งเศส ว่าด้วยเรื่องราวที่ซอมบี้ระบาดไปทั่วชนบทในเมืองควีนเบกเหลือผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่คน เมื่อภัยคุกคามที่มาจากอมนุษย์ที่คอยกินเนื้อและคุกคามชีวิตของผู้คนอยู่นั้น จึงทำให้คนแปลกหน้าหลายคนรวมกันได้สี่กลุ่ม มารวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับฝูงผีดิบ พวกเขาต้องพบว่าตัวเองนั้นอยู่ในชุมชนที่โดดเดี่ยว ซึ่งผู้ที่อยู่อาศัยบางคนได้หันไปโจมตีและเขมือบคนอื่นเพื่อความอยู่รอดโดยไม่รู้สาเหตุ ผู้รอดชีวิตต้องเดินทางผ่านเมืองอันแสนที่เป็นอันตรายนี้ ไม่เพียงแต่เผชิญหน้ากับซอมบี้เท่านั้น แต่ยังต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากการทรยศจากกลุ่มของพวกเขาเองอีกด้วย Ravenous ก็มีวิธีการเล่าเรื่องที่ผมว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ซึ่งดูในตอนแรกเนี่ยเรานั้นมองไม่ออกเลยว่าคนสี่กลุ่มที่ว่านั้นน่ะมีความสำคัญยังไงนะฮะ และจะดำเนินไปในทิศทางไหน แต่เมื่อคนทั้งสี่กลุ่มมารวมตัวกัน หนังก็เริ่มมีทิศทางเป็นของตัวเอง และถือว่ามีการเล่าเรื่องที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ วิธีการเอาชีวิตรอดแทบจะไม่ต่างอะไรกับหนังซอมบี้โดยทั่วไปนะฮะ โดยเฉพาะที่เราเห็นอยู่บ่อยๆก็คือใน Walking Dead นั่นแหละนะครับ และแม้แต่การออกแบบตัวละครซอมบี้นั้นก็แทบไม่มีอะไรแปลกใหม่เลยนะครับ แต่สิ่งที่พิเศษมากสำหรับหนังเรื่องนี้ก็คือนับตั้งแต่ดูหนังแนวซอมบี้มานะฮะ บอกได้เลยว่าเรื่องนี้อาร์ตมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องที่สวยแปลกตานะฮะ การทิ้งภาพแช่ไว้นานๆ การถ่ายบางสิ่งบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ ซึ่งมันดีงามมากเลยนะครับ ไอเรื่องความอาร์ตของ Ravenous เนี่ยนะฮะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับหนังอาร์ตโดยทั่วไปก็คือพฤติกรรมของตัวละครครับ ที่มันไม่มีที่มาที่ไปและไม่มีข้อสรุปนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครซอมบี้กลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ยืนอยู่เฉยๆไม่วิ่งเข้าหาผู้คนนะฮะ ก็นับว่ามีพฤติกรรมที่มันแตกต่างจากซอมบี้โดยทั่วไปครับ แล้วหนังนะฮะก็ไม่อธิบายอะไรกับเราเลยนะครับว่าเพราะอะไรเนี่ยไอ้ซอมบี้กลุ่มเนี้ยมันถึงยืนเฉยๆหรือบางตัวเนี่ยยืนจ้องมองบางสิ่งบางอย่างอย่างเนิ่นนานนะครับหนังไม่ได้บอกว่ามันคืออะไรนะฮะ หรือแม้แต่สิ่งของบางอย่างเช่นการนำเก้าอี้เนี่ยมากองรวมกันจนสูงๆนะฮะเหมือนหอคอย หรือการมีเครื่องดนตรีบางอย่างนะฮะอย่างเช่นแอคคอร์เดียนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าในหนังเนี่ยเขามีเอาไว้ทำอะไรครับไม่มีการอธิบายเพิ่มเติมกับสิ่งเหล่านี้ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็เข้ากับคอนเซปต์ของหนังอาร์ตก็คือคนดูเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างไม่จำเป็นจะต้องรู้ทุกเรื่องไปซะทุกอย่างและต่อให้คุณมีประสบการณ์ในการดูหนังมากแค่ไหนก็ตามนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะตีความทุกอย่างในเรื่องได้อย่างถูกต้องนะครับ จึงกล่าวได้ว่า Ravenous นะฮะก็คือหนังอาร์ตในรูปแบบหนังซอมบี้ แต่แน่นอนว่านะฮะถ้าใครไม่ชอบดูหนังอาร์ตสักเท่าไหร่นะฮะโดยเฉพาะวิธีการดำเนินเรื่องที่ค่อนข้างช้าเชื่อว่าคงจะดูหนังเรื่องนี้ไม่สนุกเลยก็ได้นะครับ และเนื่องจากเป็นหนังทุนต่ำนะฮะฉากการต่อสู้กับผีดิบซอมบี้จึงไม่ได้มีเยอะแยะอะไรมากมายนะฮะ ซอมบี้ก็ไม่ได้มีเยอะแยะจนล้นจอแต่ทุกครั้งที่มีฉากการต่อสู้กันถือว่าทำได้ดีครับดุดันนะฮะไม่ว่าจะเป็นฉากเละหัวแบะคอแหว่งเลือดสาดเนี่ยทำได้ดีทั้งหมดเลยครับ และที่ดีมากๆก็คืออารมณ์ของหนังนะฮะบรรยากาศที่ให้ความเยือกเย็นวังเวงไร้ความหวังนะครับ การถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครก็ทำได้ดีมากการแสดงความเจ็บปวดการเสียใจทำได้ดีมากเช่นกันนะครับดังนั้นนะฮะการถ่ายทอดอารมณ์ที่ดีถือว่าเป็นส่วนดีของหนังเลยทีเดียวนะครับ ส่วนจังหวะตกใจนั้นก็ทำได้ค่อนข้างดีนะฮะโดยเฉพาะในช่วงแรกที่มีจุดตกใจอยู่หลายฉากแต่พอในช่วงหลังเนี่ยนะฮะเขาก็เริ่มลดให้มันน้อยลงนะครับให้คนได้รู้สึกถึงอารมณ์ที่หนังต้องการถ่ายทอดมากกว่าครับ ก็อยากจะขอแนะนำนะฮะให้คนที่ชอบดูหนังที่อยากค้นหาความหลากหลายโดยเฉพาะความฉีกกรอบแบบเดิมๆของหนังซอมบี้ออกไปบ้างนะครับอยากแนะนำให้ดู Ravenous สักครั้งนะฮะแม้เนื้อเรื่องเนี่ยจะไม่มีอะไรแตกต่างจากหนังแนวนี้หรือหนังเรื่องอื่นสักเท่าไหร่แต่ในแง่ของด้านอารมณ์ภาพสัญลักษณ์บางอย่างนะฮะก็ทำออกมาได้ดีถือว่าไม่เสียเวลาในการดูเลยนะครับ ดังนั้นนะฮะทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Ravenous เมืองสยองคนเขมือบเอาไว้ที่ หกเต็มสิบคะแนนครับ หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดติดตามช่องเอาไว้นะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณแล้วก็เลือกจำนวนเงินในการสนับสนุนตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ สวัสดีครับ